โรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่ได้มีการจัดกิจกรรม SIH Open House สองพันยี่สิบสาม ก้าวแรกสู่นานาชาติ มุ่งเน้นการศึกษาที่มีคุณภาพเพื่ออนาคตของเด็กไทยครับ นำท่านผู้ชมมาที่นี่เลยนะครับ ที่โรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่ หรือ Southern International School หาดใหญ่นะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมเปิดบ้าน โรงเรียนนานาชาติ SIH Open House สองพันยี่สิบสาม โดยมีการเชิญกลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับ ที่มีบุตรหลานในพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็ใกล้เคียงนะครับ เข้ามาร่วมกิจกรรม นี่มากันโอ้โหนะครับหลุมตูมเลยนะครับมากันเยอะแยะเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งก็มีการเปิดพื้นที่เข้าเยี่ยมชมการเรียนการสอนในหลักสูตรนานาชาติที่มีมาตรฐานระดับโลกครับ โดยให้เข้าเยี่ยมชมห้องเรียนทุกระดับชั้น ในขณะที่ทำการเรียนการสอน รวมถึงทำกิจกรรมในพื้นที่ของโรงเรียน ก็ถือเป็นโอกาสของผู้ปกครองที่สนใจให้บุตรหลานเข้าสมัครเรียน หรือวางแผนเส้นทางการศึกษาในอนาคต โดยมีนายพิษพัฒโน ผู้จัดการโรงเรียน มิสเตอร์ลูค พีคอกส์ Head Teacher และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับ แล้วก็มีตัวแทนนักเรียนเป็นผู้นำชมบรรยากาศการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนนะครับ โอ้โห เป็นพิธีกรได้อย่างดีมากเลยนะครับ เป็นเขาเรียกผู้นำนะครับ นี่เด็กๆก็ดำเนินการกันอย่างธรรมชาติเลยทีเดียวคุณครูก็นะครับให้ดูนะครับนะฮะให้ดูระหว่างที่คุณครูสอนกันเลย ซึ่งหลักสูตรของโรงเรียนแห่งนี้ก็ได้ออกแบบมาใช้เพื่อประโยชน์สูงสุดจากหลักสูตรแห่งชาติของประเทศอังกฤษ และหลักสูตรประถมศึกษานานาชาติ เพื่อสร้างเส้นทางที่พัฒนาทักษะความรู้และความเข้าใจ ตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัย จนถึงระดับ A-level ในระดับมัธยมศึกษานะครับ โดยเน้นการเรียนภาษาอังกฤษที่ใช้บทความเป็นส่วนนำละครับ การแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์อย่างมีเหตุมีผล การเรียนวิชามนุษยศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่เน้นการถามตอบนะครับ อันนี้โอ้น่าสนใจ การเรียนวิชาภาษาไทยเป็นภาษาแรก และการเรียนวิชาภาษาไทยเป็นภาษาเสริม พร้อมด้วยวิชาพละศึกษาที่สนุกสนาน วิชาศิลปะที่มุ่งเน้นในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ วิชาดนตรี ที่ให้นักเรียนได้เปิดโลกแห่งเสียงดนตรีนะครับ รวมถึงการเรียนวิชาภาษาจีนนะครับ เป็นภาษาที่สอง การเรียนและมีส่วนร่วมในวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยีการสื่อสารที่ทันสมัย และการสนับสนุนการเรียนรู้รายบุคคล เพื่อให้บรรลุเป้าหมายแห่งการเรียนรู้ในระดับต่างๆ เพื่อปูพื้นองค์ความรู้ให้มีความพร้อมมากที่สุด ในการเติบโตไปในอนาคต โดยผลสัมฤทธิ์ด้านการศึกษาที่ผ่านมา นักเรียนที่จบการศึกษาไป มีโอกาสได้ไปศึกษาต่อในสถาบันการศึกษาชั้นนำทั้งในและต่างประเทศเลยทีเดียวครับ ทั้งนี้โรงเรียนแห่งนี้ถึงแม้จะเป็นโรงเรียนนานาชาติ แต่ก็ยังมุ่งเน้นให้เด็กตระหนักถึงความเป็นไทย มีการปลูกฝังและส่งเสริมในเรื่องของวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของไทยมาอย่างต่อเนื่อง อย่างเช่นการศึกษาเรียนรู้ การจัดกิจกรรมลอยกระทง สงกรานต์ รวมถึงวันไหว้ครู พร้อมกับปลูกฝังการใช้ภาษากิริยามารยาท ซึ่งเป็นสิ่งสากลในสังคมอีกด้วยนะครับ เอาละครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะการสอนนะฮะนี่นะครับไปให้เห็นกันเลยทีเดียวนะครับ ท้ายที่สุดนี้มีสัมภาษณ์มิสเตอร์ลูค พีคอกส์ Head Teacher นะครับ แล้วก็คุณปริยดาแสงประดับ ผู้ช่วยครูใหญ่นะครับ หรือว่า Head Teacher Assistant นะครับ แล้วก็มีคุณพิษพัชโน คุณพิษพัฒโนนะครับ ผู้จัดการโรงเรียนหรือว่า General Manager นั่นเองนะครับ เนี่ยครับก็นะครับเป็นบรรยากาศของโรงเรียนมาฝากท่านผู้ชมกัน เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันนะครับ หลังจากนี้ครับ
สำหรับวัตถุประสงค์วันนี้นะครับในการเปิด Open House สำหรับเรานะครับก็จะเราจะมุ่งเน้นนะครับให้ความรู้ให้ความเข้าใจสำหรับนักเรียนที่มีความสนใจในระบบการศึกษาภาคอินเตอร์นะครับครับผมสำหรับนโยบายของโรงเรียนของเรานะครับอย่างแรกนะครับทางโรงเรียนของเรามีความมุ่งเน้นนะครับที่จะเป็นตัวเลือกแรกนะครับในภาคใต้ตอนล่างในจังหวัดสงขลาในอำเภอหาดใหญ่นะครับในเกี่ยวกับธุรกิจหรือการศึกษาภาคนานาชาตินี้นะครับผมในนโยบายของเราก็ง่ายๆเลยครับผมก็อย่างที่บอกไปนะครับเราเอาคุณภาพมามาเป็นตัวนำนะครับในเรื่องของการทำการศึกษานะครับผมเรามีการประเมินการการประเมินจากหน่วยงานของนานาชาตินะครับผมเข้ามาแล้วถึงสองหน่วยงานนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเราก็ได้รับการประเมินในระบบภาคการศึกษาของไทยทั่วๆไปอย่างสมศด้วยเช่นกันนะครับผม
มีหน่วยงานพันธมิตรอะไรที่ทำงานร่วมกันอยู่ในขณะนี้บ้าง
ครับผมนะในระดับอินเตอร์นะครับผมนานาชาติเราก็จะมีหน่วยงานของ อี ดี ที นะครับผมแล้วก็เราก็จะมี เอ็น ดี เอ็น เอ นะครับผมซึ่ง เอ็น ดี เอ็น เอ เนี่ยจะเป็นการประเมินนะครับโรงเรียนเด็กเล็กในทางแถบฝั่งของอังกฤษนะครับซึ่งเราก็เป็นพันธมิตรแล้วก็เขาก็มาประเมินเราเราได้ในระดับ Platinum Award นะครับซึ่งเป็นรางวัลที่สูงที่สุดนะครับผมณสังคมปัจจุบันนะครับประเทศเรานะครับมีการเปิดกว้างมากขึ้นนะครับในส่วนของบุคลากรทางการศึกษาเองของเรานะครับก็มีคุณภาพแล้วก็เป็นเจ้าของภาษานะครับแล้วก็เป็นครูวิชาชีพนะครับคุณภาพครูของเราไม่ได้ด้อยกว่าทางทางจังหวัดอื่นๆหรือแม้กระทั่งในตัวกรุงเทพเลยการ support ของเรานะครับก็ไม่ได้ด้อยกว่านะครับเพราะฉะนั้น โรงเรียนท้องที่อย่างอย่างของผมเอง เอส ไอ เอช นะครับก็อยากจะขอนะครับเป็นตัวตัวเลือกให้กับผู้ปกครองนะครับในภูมิภาคภาคใต้ตอนล่างบ้านเราตรงนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
So the focus of the school is to develop our students in a holistic approach in every single way. So we have a big focus on the creative subjects like music, art, drama. We have a big focus on sports, as in P E. We have a brand new science lab, fully equipped, so we focus on science. Obviously, as an international school, there is a push on English, but it's more about developing our students in all areas. For example, we are the only school, I believe, in southern Thailand that can offer the Duke of Edinburgh International Award, which is an award that's very prestigious. It helps students with their university applications. It focuses on physical skills, as in sport, uh, donating to charity, volunteering for charity, uh, doing adventurous uh, residential trips like rock climbing or hiking. So it's really a holistic approach to education to make our students uh, well-rounded citizens.
ค่ะในส่วนของโรงเรียนเรานะคะเนื่องจากว่าเราเป็นโรงเรียนนานาชาตินะคะหลักสูตรที่ใช้จึงเป็นหลักสูตรนานาชาติการพัฒนาเด็กๆเนี่ยเรามีครอบคลุมหลายด้านมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์การคิดปัญหาแก้ไขในส่วนของปัญหาเฉพาะหน้า critical thinking แล้วก็การเตรียมพร้อมให้เขาเป็นพลเมืองโลกในอนาคตนะคะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมพร้อมก็คือโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารทุกๆอย่างเด็กๆจะต้องทันเหตุการณ์ในสิ่งเหล่านั้นแล้วก็สิ่งที่เราเสริมให้เด็กๆได้ได้เรียนรู้เพิ่มเติมก็จะเป็นเรื่องของทักษะที่ต้องมีติดตัวนะคะเรื่องของอารมณ์ก็ดีเรื่องของการเข้าสังคมภาษาต่างๆคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ทุกอย่างเลยแล้วก็สิ่งสำคัญที่โรงเรียนเราต่างจากที่อื่นก็คือว่าเราเป็นโรงเรียนเดียวในภาคใต้นะคะที่ได้รับมาตรฐานได้รับรางวัลค่ะเรียกว่าเป็นรางวัลดีกว่าเป็นรางวัลดุกเอดินเบิร์กรางวัลนี้เนี่ยจะเป็นเด็กรางวัลที่เหมาะสำหรับเด็กชั้นมัธยมมากๆเลยเพราะว่ารางวัลนี้จะสอนให้เด็กๆเนี่ยได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะคะได้ทำกิจกรรมอาสาได้ออกไปช่วยชุมชนแล้วก็กิจกรรมเหล่านี้นะคะจะช่วยเสริมโปรไฟล์เด็กๆในการเข้ามหาลัยเพราะฉะนั้นในการเส้นทางเข้ามหาลัยของเด็กๆเนี่ยค่ะจะเป็นเส้นทางที่แตกต่างกันของแต่ละคนแล้วก็จะเป็นจุดเด่นที่แตกต่างกันแล้วก็ทุกอย่างโรงเรียนเราปูพื้นให้กับเด็กๆได้รับความพร้อมที่สุดในการเติบโตไปในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นในมุมมองของพี่แปมเองนะคะอยากจะฝากกับเด็กๆฝากกับผู้ปกครองทุกท่านที่มองหาโรงเรียนนานาชาติ คำนี้ค่ะอยากจะให้เราตระหนักไว้ว่าพวกเราเนี่ยค่ะเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียวในชีวิตเลย เราผ่านวัยเด็กตรงนั้นมาแล้ววันนี้เรามองหาโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งสำหรับลูกเราให้มีความสุขที่จะมาพร้อมกับวิชาการนะคะอยากให้เลือกโรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่หรือว่า เอส ไอ เอส เป็นหนึ่งในตัวเลือกของท่านเพราะว่าที่นี่ เป็นโรงเรียนหนึ่งที่โรงเรียนรู้สึกเป็นโรงเรียนที่มีความสุขนะคะอย่างที่ครูใหญ่ได้บอกไปว่าเป็นโรงเรียนที่มี เสน่ห์ของความเป็นผู้ปกครองพี่น้องเป็น family กันนะคะเพราะฉะนั้นความสุขเหล่านี้ค่ะจะนำมาซึ่งความทักษะความรู้แล้วก็ทำให้เขามีความสุขในวัยเรียนเมื่อมีความสุขในวัยเรียนแล้วเนี่ยเขาจะมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็เขาจะบรรลุความสำเร็จในอนาคตเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแวะมาดูโรงเรียนนานาชาติเซาเทิร์นหาดใหญ่ถ้าเกิดว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะติดต่อเพจโรงเรียนได้เลยหรือว่าโทรติดต่อที่โรงเรียนได้เลยนะคะขอบพระคุณค่ะ
น่าสนใจทีเดียวนะครับท่านผู้ชมนะครับ